หญ้าป่าทุเรียนใหญ่ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ วันนี้ชิวๆหนึ่งคนเดียวครับผม อยู่กับความมันเหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยฝนมากกว่าครับ แต่เช้าเลยครับผม เปียกหมดเลยครับ นี่ครับ เปียกหมดเลยครับผม แต่เช้าเลยฝนล่อฝนฝนล่อเลยครับฝนไล่ครับเปียกหมด ขึ้นไปหลบฝนครับผมสิบนาทีหญ้าไม่ค่อยรกหรอกครับ ทำได้ครับผม ไม่มีเหนื่อยครับผม ชีวิต ผู้ชายทำกินครับผม ชีวิตวัยรุ่นทำกินครับ นี่ครับผม วันนี้เอาจากได้จากประมาณสิบกว่าร่องครับผม วันนี้ทั้งวันนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ วันนี้ไม่กลัวครับผม เหนื่อยไม่กลัวกลัวอดมากกว่าครับผม คำว่าเหนื่อยไม่กลัวนะครับผม เนี่ยครับผม คำว่าเหนื่อยไม่กลัวกลัวอดมากกว่ากลัวไม่ได้ตังค์ครับผม สวัสดีครับผมคนสู้ชีวิตวันนี้